ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับกับผมเดียวติดิเดชงามเหลือหรือว่าทานชนนงามเหลือนะครับคุณฟังครับ วันนี้ถือว่ามีประเด็นสำคัญนะครับเกี่ยวข้องกับบรรยากาศการเลือกตั้งเป็นการปูพื้น ให้กับนักเลือกตั้งหน้าใหม่นะครับเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับบางช่วงบางตอนผ่านทางรายการสถานีประชาชนหยิบยกมาให้คุณฟังได้มีโอกาสได้รับทราบกันนะครับไปฟังกันเลยครับ คุยกับอาจารย์ยุทธพรก่อนละกันฮะว่าการเมืองในรอบนี้ฮะอาจารย์ฮะแม่แตกต่างจากรอบที่ผ่านมายังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผมคิดว่ามันมีทั้งส่วนที่เหมือนแล้วก็ส่วนที่ต่างนะครับส่วนที่เหมือนเนี่ยคือกติกาในการเลือกตั้งอันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับคือรัฐธรรมนูญปี 60 กฎหมายเลือกตั้งสสใช้กติกาแบบเดิมแล้วก็ใช้การจัดตั้งรัฐบาลแบบเดิมด้วยเพราะนั้นวิศวกรรมการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเลยนะก็คือมีกลไกอยู่2ชุดชุดที่1คือกลไกในสนามของการเลือกตั้งชุดที่2ก็คือกลไกในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า2ส่วนนี้บางครั้งมันก็กลายเป็นเกมที่แยกออกจากกันนะอย่างครั้งก่อนเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าการจัดตั้งรัฐบาลในปี 256เนี่ยพรรคที่ได้อันดับหนึ่งก็ไม่ได้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จนะพอย้อนกลับไปปี 62 ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งเวลานั้นก็จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จเหมือนกันครับนะเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนนะแต่สิ่งที่เปลี่ยนนั้นเนี่ยก็คือในแง่ของตัว voter นะครับและในแง่ของตัวผู้สมัครพรรคการเมืองแล้วก็การนำเสนอนโยบายต่างๆนะครับที่เปลี่ยนนะในแง่ตัว voter มี voter คนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเติมเยอะนะครับในแง่ของพรรคการเมืองตัวผู้สมัครเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าครั้งนี้ก็มีการนำเสนอในเรื่องของคุณภาพนะของบรรดาแคนดิเดตนายกก็ดีผู้สมัครต่างๆก็ดีมากขึ้นนะแล้วผมเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายละที่การเมืองแบบตระกูลการเมืองการเมืองแบบบ้านใหญ่อะไรต่างๆจะมีความสำคัญนะแต่นับจากนี้ไปเนี่ยจะเป็นการนำเสนอในเรื่องของความรู้ความคิดวิสัยทัศน์มุมมองอะไรต่างๆเหล่านี้ของผู้สมัครนะครับรวมไปถึงแคนดิเดตนายกแล้วก็ตัวพรรคการเมืองและนโยบายทางเศรษฐกิจแบบไร้เหตุผลเนี่ยนะเราก็จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นักนะอย่างเช่นลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆเบาลงเพราะว่าคนก็เริ่มที่จะมองนโยบายเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะมองนโยบายเป็นวิชาการมากขึ้นนะเอาสิ่งที่ทำได้เกิดประโยชน์แก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนจริงๆอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็เห็นได้ว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้มันมีเงื่อนไขทางนโยบายเข้ามาหลายๆอย่างตั้งแต่ระดับโลกเลยนะครับประเด็นสำคัญสำคัญซึ่งวันนี้หลายพรรคเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นการพูดถึงนะครับเช่นหนึ่งคือเรื่องของภัยพิบัตินะครับต่างๆนะเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับเรื่องของ AI อาจจะเห็นการแตะการหยิบจับมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่เห็นความชัดเจนนะพอลองลงมาเป็นประเด็นในระดับประเทศนะครับอย่างเช่นเรื่องของรัฐธรรมนูญนิรโทษกรรมการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมอันนี้ก็พอจะเห็นได้บ้างนะครับ นะครับและนอกจากนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นเรื่องน้ำท่วมเรื่องฝุ่นพิษนะครับเรื่องขยะซึ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหาของเมืองทั้งสิ้นนะแต่จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งระดับชาติแน่นอนครับตรงนี้จะไปเกี่ยวข้องอีกส่วนนึงด้วยกับการเลือกตั้งท้องถิ่นในกรุงเทพมหานครที่จะเกิดขึ้นในกลางปี 2569 นั่นก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็สก.ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะเอาล่ะคืออาจารย์มองฉายให้เราเห็นถึงภาพใหญ่ว่าคนกรุงเทพต้องการอะไรและนโยบายมันตอบโจทย์มากขนาดไหนถามพี่ต้นอุรชัยพี่ต้นเนี่ยอยู่ในมุมการเมืองวิเคราะห์ทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่รวมถึงภาพรวมทั้งหมดแต่วันนี้ชวนพี่ต้นมาคุยจากภาพใหญ่ สู่ภาพแบบย่อยๆของคนกรุงเทพ ในมุมของคนกรุงเทพวันนี้เขาส่งเสียงมาในรายการสถานีประชาชนอยากให้แก้มากๆคือเรื่องของปัญหาในกรุงเทพพี่ต้นมองว่าควรจะแก้อะไรแล้วพรรคไหนตอบโจทย์
ครับจริงๆถ้าพูดถึงปัญหาในกรุงเทพเราแทบไม่ต้องไปสัมภาษณ์เลยนะ
ครับ
ครับ
คือมันเป็นปัญหาคลาสสิก
ใช่
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งผู้ว่านะครับหรือว่าเลือกตั้งทั่วไปครั้งไหนๆมันก็จะวนอยู่กับเรื่องของน้ำท่วม รถติดนะครับปัญหาเรื่องของ ที่ทำกินซึ่งที่ทำกินในกรุงเทพมันจะไม่เหมือนในพื้นที่โซนอื่นมันจะไม่ใช่เรื่องของที่ดินในการทำเกษตรแต่มันจะเป็นเรื่องของสถานที่เปิดแผงลอยเปิดร้านค้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นปัญหาที่ถือว่าอยู่คู่กับกรุงเทพมานานนะครับไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะแต่คือด้วยความที่มันเป็นสภาพเป็นเมืองใหญ่เป็นมหานครมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ ฟังอาจารย์ยุทธพรวิเคราะห์เมื่อสักครู่นี้ผมนึกถึงการเลือกตั้งเมื่อปี
ครับ
62 นะครับผมเคยคุยกับนักผังเมืองอาจารย์ แล้วเขาก็พูดถึงการแก้ปัญหารถติดว่ามันไม่ใช่เรื่องบนท้องถนนนะ มันเป็นเรื่องของการวางผังเมือง คุณจะออกจากบ้านไปขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเราพยายามจะสร้างรถไฟฟ้าให้มันเชื่อมโยงจะออกจากบ้านไปรถไฟฟ้าคุณต้องนั่งมอเตอร์ไซค์วินก่อน จากมอเตอร์ไซค์วินคุณจะต้องไปต่อรถสองแถวอันนี้ยกตัวอย่างเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟฟ้านะครับผังเมืองเราไม่ได้ออกแบบมาให้
อืม
เดินถึง สิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานได้สะดวกสบายขนาดนั้นอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่คนบ่นกันผมพยายามจะฉายภาพให้เห็นว่าทำไมปัญหามันแก้ไม่ได้
ครับ
คือมันมีความยากในการแก้ปัญหานะครับหรือปัญหาน้ำท่วมอย่างนี้เป็นต้นในเมื่อเมืองมันขยายแต่ไม่ได้วางผังไว้รองรับแบบ 100% เนี่ยปัญหานี้เกิด 3. ปัญหาเรื่องของที่ทำกินที่เรามองกันว่าเป็นอาจจะเป็นฟุตบาทแผงลอยยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ช่วงหนึ่งก็ต้องมีการจัดระเบียบเพราะว่าเรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยมันไม่ได้จริงๆแล้วมันจะนำมาสู่ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรตามมาแต่มันก็ยากอีกที่จะไปหาโซนอื่นให้เขาทำมาค้าขายในลักษณะร้านค้าแผงลอยได้นี่คือโจทย์ที่ท้าทายมากในบรรดาผู้บริหารถ้าเกิดว่าเป็นการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยเราจะจี้คำถามเหล่านี้เพื่อหาไอเดียในการแก้ปัญหาในฐานะที่เป็นพ่อเมือง
อืม ครับ
ได้โดยตรงนะครับแต่ว่าพอเป็นการเลือกตั้งทั่วไปเราเลือกตั้งสสสิ่งหนึ่งที่มันเปลี่ยนไปจากในอดีตนะในการที่ผมสังเกตนะครับก็คือเราไม่ค่อยได้เห็นป้ายหาเสียงที่ขายนโยบายเชิงพื้นที่เท่าไหร่แล้ว เมื่อก่อนนี้ยังพอมีบ้างนะครับการหาเสียงที่ขายนโยบายเชิงพื้นที่ว่าคนเขตนี้เขตเลือกตั้งนี้ต้องเจอกับปัญหาสมมติหนูระบาดผมยกตัวอย่าง คงไม่มีหรอกนะประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้มันจะเป็นนโยบายภาพรวมระดับประเทศเพราะฉะนั้นคนในพื้นที่อาจจะ คือต้องไปมองในร่มใหญ่ที่แต่ละพรรคออกแบบไว้โดยที่เสียงสะท้อนของตัวเองมันจะออกมาตามสื่ออย่างเราเนี่ยว่าเขาสะท้อนต้องการอะไรแล้วพรรคการเมืองก็หยิบฉวยไปใช้อันนี้คือความต่างหนึ่งนะครับซึ่งทำให้ปัญหาไปไม่ถึงมือผู้แก้
ครับ ครับ
นี่ยังไม่ได้พูดถึงปัญหาทางการเมืองนะเสถียรภาพที่มันทำให้การผลักดันการแก้ปัญหาผลักดันนโยบายไปได้ไม่สุดเพราะว่าต้องคอยแบ่งเวลามาแก้ปัญหาทางการเมืองเนี่ยครับ
ครับแต่ว่ามีเรื่องหนึ่งก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยไหมครับอาจารย์ยุทธพรฮะเรื่องของการลงประชามติ
ครับ ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับว่าการลงประชามติเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ากับดักของการเลือกตั้งล่วงหน้าไหม
อืม
นะเพราะวันนี้เนี่ยกลายเป็นว่า ในเมื่อการลงประชามติเนี่ยไม่สามารถที่จะลงแบบล่วงหน้าได้แม้ว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขาจะขอใช้สิทธิ์ลงสสเนี่ยแบบล่วงหน้าจะต้องไปในวันที่1กุมภาพันธ์แต่เขาจะต้องไปใช้สิทธิ์ประชามติอีกครั้งในวันที่8กุมภาพันธ์นะซึ่งก็อาจจะทำให้คนส่วนหนึ่งเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็มันมีภาระนะครับกับเขาเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนะท้ายที่สุดก็อาจจะมีการไม่ไปใช้สิทธิ์ในวันที่8กุมภาพันธ์ก็ได้ซึ่งนั่นมันจะส่งผลให้ตัวเลขของผู้ออกเสียงประชามติเนี่ยอาจจะเรียกว่าค่อนข้างน้อยแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมต่างๆในทางการเมืองนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรณรงค์ต่างๆกกต.ด้วยนะครับที่ก่อนหน้านี้มีความไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วผู้สมัครพรรคการเมืองเนี่ยจะสามารถรณรงค์ได้แค่ไหนเพียงใดนะครับแต่ล่าสุดก็มีการออกมายืนยันแล้วว่าทำได้นะครับเพราะว่าเป็นเสรีภาพแต่ว่าก็ต้องอยู่ในกรอบที่ไม่ผิดกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายเลือกตั้งสสนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็เป็นงานใหญ่ของกกต.ที่ต้องรณรงค์เหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยการไปกาบัตร3ใบเนี่ยจะทำอย่างไรที่ประชาชนไม่สับสนนะครับและประการสุดท้ายก็คือว่าเรื่องของการใช้สิทธิ์ออกเสียงในลักษณะของการงดออกเสียงนะครับหรือโหวตโนเนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่าในกลไกของกฎหมายประชามติปี 2568เนี่ยซึ่งเป็นฉบับที่2เนี่ยได้แก้ไขนะครับเรื่องของเสียงข้างมาก2ชั้นหรือว่า double majority เนี่ยมาสู่เสียงข้างมากแบบชั้นเดียวแต่เสียงข้างมากชั้นเดียวตรงนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าเสียงที่เห็นชอบกับประชามตินั้นเนี่ยต้องไม่น้อยกว่าเสียงที่งดออกเสียงหรือโหวตโนนะครับเพราะนั้นการไปกาโหวตโนหรืองดออกเสียงเนี่ยก็เป็นการโหวตสวนเสียงที่เห็นชอบเหมือนกันนะมันก็ก้ำกึ่งที่จะเป็นการลงไม่เห็นชอบเช่นเดียวกันนะครับเพราะอันนี้คือสิ่งที่ต้องรณรงค์ด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้าท้ายที่สุดเนี่ยเสียงที่บอกว่างดออกเสียงมาก
อืม
ก็เท่ากับว่านั่นก็คือทำให้ประชามติตกไปได้เช่นเดียวกันอันนี้คือการต้องสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนว่าใน2ทางเลือกเห็นชอบไม่เห็นชอบเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นั้นแต่มันมีทางเลือกงดออกเสียงด้วยซึ่งงดออกเสียงเนี่ยก็ก้ำกึ่งจะเท่ากับว่าไม่เห็นชอบแล้วครับนะเพราะว่ามันจะต้องไม่มากกว่าเสียงที่เห็นชอบนั่นเองนะเพราะ2-3ประเด็นอันนี้คือสิ่งที่กกต.ต้องดำเนินการและถ้าเป็นไปได้นะครับวันนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรในการรีบเร่งแก้ระเบียบเพื่อให้อำนวยความสะดวกกับคนที่เขาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในส่วนของสสเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องไปซ้ำในวันที่8อีกนะคราวนี้จะแก้ระเบียบยังไงแก้ระเบียบได้ครับเพราะกฎหมายประชามติปี2568เนี่ยถือว่าเป็นนวัตกรรมการเมืองนะครับผมก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการยกร่างกฎหมายฉบับนี้นะมีการเปิดโอกาสให้ทำประชามติด้วยช่องทางอื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นการใช้ไปรษณีย์การลงด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์หรือวิธีการอื่นใดที่มีความปลอดภัยนะแต่ก่อนหน้านี้กกต.บอกว่าไม่มั่นใจนะในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องการยืนยันตัวตนในเรื่องของการที่จะส่งบัตรมาเดี๋ยวล่าช้าหรือส่งบัตรตกหล่นอะไรแบบนี้ซึ่งอันนั้นมันไม่ใช่เป็นประเด็นในเรื่องข้อกฎหมายแล้วนะครับแต่มันเป็นประเด็นในเรื่องของการบริหารจัดการการทำประชามติของกกต.ครับที่ต้องไปบริหารจัดการให้ดีแล้วเปิดช่องตรงนี้ซึ่งกฎหมายให้ทำได้อยู่แล้วเช่นทำทางไปรษณีย์ทำด้วยวิธีอิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนเนี่ยเขาสะดวก
ค่ะ
นะคนที่ไปใช้สิทธิ์วันที่1แล้วเนี่ยไม่ต้องไปซ้ำวันที่8อีกนะส่งไปรษณีย์ได้ไหมอะไรได้ไหมก็ต้องรีบเร่งแก้ระเบียบกกต.ตรงนี้ให้ทันก่อนวันที่8กุมภาพันธ์นี้
ค่ะ แสดงอาจารย์มองว่าช่องว่างณเวลานี้ถ้าหากแก้ตอนนี้ไปรษณีย์กับอิเล็กทรอนิกส์ยังคงทันอยู่
ครับ ครับ ผมคิดว่ายังทันอยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นระเบียบกกต.ที่สามารถจะแก้ไขได้โดยกกต.จบได้เองไม่จำเป็นที่จะต้องไปแก้กฎหมายประชามติอะไรต่างๆเพราะกฎหมายเปิดช่องให้ทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ
กับวิธีการอื่นๆนอกจากจะเดินไปที่คูหาเนี่ยนะครับมีวิธีการที่เป็นทางเลือกให้กับประชาชนได้อยู่แล้วครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วสิ่งที่อาจารย์พูดว่าถ้าหากประชาชนไปออกเสียงแล้วไปกาตรงคำว่างดออกเสียงตรงนี้มันมีนัยยะอะไรมันสะท้อนสังคมแบบไหนคะอาจารย์
ครับ ครับถ้าประชาชนการงดออกเสียงมากเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนได้รับเกี่ยวกับเรื่องการลงประชามติไม่เพียงพอ
อืม
นะคนจำนวนไม่น้อยก็เลยไม่มั่นใจว่าตกลงแล้วเขาจะลงเห็นชอบหรือลงไม่เห็นชอบนะดังนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจว่าลงงดออกเสียงดีกว่านะถ้ากรณีคะแนนงดออกเสียงมันมาเยอะนะครับก็จะต้องเกิดจากลักษณะแบบนี้นะคราวนี้คะแนนงดออกเสียงเนี่ยถ้ามันมีมากกว่าเสียงที่เห็นชอบประชามติก็ตกเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
นะเพราะนี่คือเงื่อนไขอันหนึ่งว่านอกจากเสียงเห็นชอบต้องมากกว่าไม่เห็นชอบแล้วเนี่ยยังต้องมากกว่าเสียงที่งดออกเสียงด้วยนะเพราะนั้นเท่ากับว่าวันนี้แท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่2ทางเลือกนะคือเห็นชอบกับไม่เห็นชอบซึ่งถ้ามี2ทางเลือกเนี่ยในแง่ของความเป็นไปได้ทางสถิติก็เท่ากับว่า50กับ50แต่วันนี้พอมีช่องงดออกเสียงด้วยเนี่ยจะถูกเฉลี่ยมานะสถิติมันก็จะกลายเป็น60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกับ30กว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
นะในโอกาสที่ประชามติจะได้ผ่านได้หรือไม่นะครับ
ครับครับแล้วคุณอุรชัยเพราะว่าแหมต้องคอยมอนิเตอร์
ครับ
ความเห็นของชาวบ้านของคนดูเนี่ยนะฮะตอนที่จัดมุมการเมืองอยู่แล้ว มีความเห็นอะไรที่เข้ามาที่ว่าเขาสะท้อนเรื่องของการลงประชามติบ้างไหม
จริงๆประชามติเป็นเรื่องความเข้าใจกับการอำนวยความสะดวกของกกต.มากกว่าในช่วงเวลานี้นะครับเรื่องความเข้าใจคนที่สนใจการเมืองก็ จะรู้ถึงความจำเป็นหรือว่าเหตุผลที่ควรจะนำไปสู่การทำรัฐธรรมนูญใหม่หรือความจำเป็นหรือเหตุผลที่ไม่ควร
ครับ
ก็ตามแต่กับคนที่ไม่รู้เนี่ยมันก็เลยมีคำถามว่าพรรคการเมืองสามารถมีส่วนร่วมในการรณรงค์ได้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าภาคประชาชนจะพูดถึงกันได้มากขนาดไหนซึ่งจริงๆบทบาทหน้าที่หลักเป็นของกกต.นะอาจารย์
ครับใช่ครับ
กกต.ต้องรับบทนี้นะครับวันนี้เราเลยได้เห็นแคมเปญที่ภาคประชาชนเขาบุกไปหาคุณแสวงบุญมีนะครับเลขากกต.เพื่อไปทวงถามเรื่องความชัดเจนอะไรต่างๆเหล่านี้ว่าพรรคการเมืองสามารถที่จะรณรงค์ได้ไหมประกาศจุดยืนได้ไหมภาคประชาชนทำยังไงกกต.ควรทำยังไงอันนี้ก็เรื่องหนึ่งสองคือเรื่องของการทำประชามติเนี่ยมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาลงทะเบียน ล่วงหน้าไว้ นะครับ ไม่ใช่ล่วงหน้าสินอกเข
นอกเขตครับ
ค่ะ
ตนะฮะแต่ว่าล่วงหน้าไม่ได้
ครับ
ทีนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้ผมกำลังมองภาพของกรุงเทพกับหัวเมืองอื่นซึ่งเป็นลักษณะหัวเมืองเป็นจังหวัดเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มีประชากรแฝงเมื่อกี้ก็ลืมพูดไปว่ากรุงเทพและจังหวัดเศรษฐกิจมีประชากรแฝงเยอะกลุ่มนี้อาจจะมีปัญหาทั้งไม่ใช่แค่การทำประชามตินะครับยังรวมถึงการเลือกตั้งทั่วไปด้วยว่าเขาจะแบ่งวันเวลากันยังไงถ้าการทำประชามติสามารถที่จะ ทำนอกเขตได้แต่ล่วงหน้าไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนวันเวลากันได้ไหมอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้การถกเถียงกันความเห็นของคุณผู้ชมนะที่ผมคอยโฟกัสเนี่ยพอดีรายการที่ผมทำเป็นรายการการเมืองคนก็จะรู้เรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วเขาก็จะไปกังวลกันเรื่องของ ความสะดวกในการทำประชามติและกระบวนการขั้นตอนมากกว่าความรู้ความเข้าใจ
อืม
เพียงแต่ผมเชื่อว่าคนที่อาจจะยังไม่รู้ไม่เข้าใจเต็มที่หรือยังต้องการข้อมูลมากกว่านี้เนี่ย มีอยู่มากกว่าที่เราเห็นมากทีเดียวนะครับก็เลยมองว่ามันควรเป็นบทบาทของกกต.ที่ต้องทำเรื่องนี้นะครับ
ค่ะคือที่ทั้งสองท่านวิเคราะห์มาเราจะพูดถึง2เรื่องด้วยกันคือการเลือกตั้งและคือการเลือกตัวสสกับการลงประชามติแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะหลังจากมีการเลือกทั้งสองอย่างที่ว่าไปนี้มันตามมาด้วยความหวังของประชาชนคนกรุงเทพมหานครเขาหวังว่าเลือกไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องดีกว่าเดิมนักข่าวของเราค่ะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจความคิดเห็นไปสัมภาษณ์มาว่าคนกรุงเทพไม่อยากทนกับปัญหาอะไรอีกต่อไปฟังเสียงนี้กันหน่อยค่ะ
PM 2.5 ทุกอย่างเลยเนี่ย ที่มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะ ต้องให้รัฐบาลช่วยแก้ไข
ก็เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยค่ะมันไม่ฟื้นตัวสักทีค่ะ คือทำอะไรก็แบบ อะไรอะคะมันไม่สำเร็จอะค่ะเศรษฐกิจทำไมมันตกลงเรื่อยๆค่ะแม่ค้าขายของก็ขายก็ไม่ค่อยดีแล้วก็ปัญหาอื่นก็คือเรื่องรถติดเนี่ยแหละค่ะ จราจรก็ยังมีติดขัดอยู่บ้างนะคะ ฝุ่นก็ยังมีก็อยากให้ช่วยตรงเนี้ยค่ะคือไม่อยากทนแล้วอะค่ะ คนกรุงก็ทนมานานมาก
การค้าขาย นะที่ประชาชนเนี่ยทุกวันเนี่ยรากหญ้าสตรีทฟู้ดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ไม่เห็นได้รับความสำเร็จเลย อ้างว่าอะไรต้องการให้บ้านเมืองสวยงามแต่คุณรู้ไหมไอ้ร้านสตรีทฟู้ดหรือร้านข้างทางเนี่ยเขามีครอบครัวเท่าไหร่ที่จะต้องรับผิดชอบ คุณไม่ได้มองตรงนั้นคุณอ้างว่าบ้านเมืองที่ต้องสวยงามต้องเป็นเอาระเบียบมาอ้างแล้วก็ไม่ให้เขาทำมาค้าขายสตรีทฟู้ด
ค่าครองชีพก็สูงค่ะ ใช่ ก็ อยากให้ช่วย ค่าเหมือนค่า ประจำทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงค่ะ รายได้ก็ น้อยค่ะ
ปัญหาที่แก้ ไม่ตกคือปัญหารถติดและยาบ้าเกลื่อน
คนเร่ร่อนนะคะตามท้องถนนเนี่ยเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วเขาก็ไม่ค่อยแก้ปัญหา
ใช่
แล้วพวกขยะมูลฝอยใน
ตามท้อง
สิ่งปฏิกูล
ปฏิกูลตาม
ขยะทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ยน้ำเน่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วขุดถนนอย่างเงี้ย มาขุดถนนที่แถวซอยบ้านเรา
ซอยเล็กๆอะค่ะแล้วก็ไม่มาปรับไม่มาทำอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่า บอกว่าจะมาทำเราโทร
ก็ไม่มา
ไปบอกกับเขาแล้ว แต่ว่ากว่าเขาจะมา
ก็ไม่มา ก็นาน
โอ้โหเป็นหลายเดือน 2-3 เดือนอย่างเงี้ย
ตอนนี้หนูไม่อยากทนแล้วค่ะ ปัญหารถติดในกรุงเทพอยากให้ท่านมาแก้ไขปัญหาตอนนี้ เพราะว่ารถติดมากๆ หลาย ๆ อย่างเลย
ก็ดูแลประเทศเราให้ดีๆ ประชาชนต้องมาอันดับหนึ่งนะ ใช่ไหม ปากท้องเรามันต้องมาอันดับหนึ่งเลยลูก ป้าก็แก่แล้วนะ70 ป่าแล้ว มันก็อยากให้ดีๆอะเนาะ นักการเมืองดีๆมีเยอะนะ ขอให้ได้คนดีๆเข้ามาแล้วกัน เนาะ
ยังไม่จบนะครับคุณฟังครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อแล้วกันนะเพราะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ มีความสำคัญกับประเทศไทยเสียงของประชาชนนั้นสามารถที่จะฝ่าวิกฤตประเทศไปได้นะครับพักสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นนะครับคุณผู้ฟังครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ปูพื้นกันไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่ากลับมาติดตามกันต่อแล้วกันนะฮะเพราะว่าเสียงของทุกคนนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปได้ RMUTT News A นะฮะก็ถือว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะรณรงค์หาเสียงในการเลือกตั้งต่อไปด้วยนะฮะ ไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับหยิบยกมาจากรายการสถานีประชาชนไทย PBS ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงสะท้อนของคนกรุงเทพล้วนๆเลยนะคะคุณป้าเมื่อสักครู่นี้พูดเอาไว้ดีนักการเมืองดีๆนะมีเยอะอยากได้คนดีๆเข้ามาทำงานให้ดิฉันสรุปปัญหาที่ชาวบ้านว่ามาคือหนึ่งเลยคือปัญหาฝุ่น PM 2.5 ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องค่าครองชีพสูงมากรถติดปัญหาขายของทางเท้าปัญหายาเสพติดคนไร้บ้านรวมถึงปัญหาขยะด้วยปัญหาที่ว่ามานี้ชวนทั้งสองท่านวิเคราะห์กันต่ออาจารย์ค่ะชาวบ้านหลายๆคนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่พูดตรงกันฝุ่น
ครับ
PM 2.5 มันกลับมาแล้ว
ครับ ครับ
และวนกลับมาทุกปีปัญหาเดิมๆแต่แก้ไม่จบในมุมอาจารย์มองว่าพรรคการเมืองในรอบนี้ออกนโยบายแก้ไขปัญหานี้เยอะไหมคะอาจารย์
ครับ เราแทบไม่ค่อยได้ยินกันนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหา PM 2.5 นั้นมันเป็นปัญหาเรื้อรังและเป็นปัญหาที่เกิดซ้ำในช่วงเวลาใกล้เคียงเดิมทุกปี นะพอเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าร้อนซึ่งอากาศไม่มีความชื้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสนับสนุนแล้วนะครับกับสิ่งที่เป็นต้นเหตุเช่นเรื่องของควันจากบรรดารถยนต์นะครับจากโรงงานต่างๆหรือแม้กระทั่งในเขตเมืองที่อยู่ต่างจังหวัดนะอย่างเช่นในกรณีภาคเหนือเนี่ยก็เป็นจากปัญหาการเผาป่านะเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คาดหมายได้ไม่ได้เป็นสิ่งอะไรที่เป็นปัญหาใหม่หรือว่าเราไม่เคยเผชิญเลยนะครับแต่ว่าประเด็นเหล่านี้เรากลับได้ยินน้อยมากนะครับจากนโยบายต่างๆของแต่ละพรรคการเมืองหรือแม้กระทั่งความจริงจังของรัฐบาลในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่จะแก้ปัญหานะดังนั้นเนี่ยปัญหาฝุ่น PM 2.5 ก็ดีนะครับหรือรวมไปถึงน้ำท่วมเรื่องขยะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ดีเนี่ยมันเป็นปัญหาของเมืองนะซึ่งต้นตอมันเนี่ยมันมาจากเรื่องของปัญหาระบบราชการและการกระจายอำนาจที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของปัญหา 2-3 เรื่องนี้ในกรณี PM 2.5 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยหน่วยงานที่ดูแลหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจำกัดเรื่องของฝุ่นเหล่านี้โอ้มีเยอะแยะมากมายหลายหน่วยหลายกรมหลายกองเหลือเกินนะแต่ท้ายที่สุดการบูรณาการในการทำงานนะมันมีมากน้อยแค่ไหนนะระบบราชการไทยเนี่ยก็มีคนเปรียบเทียบนะครับบอกว่ามีลักษณะรวมศูนย์แต่แตกเป็นเสี่ยง
ครับ
นะรวมศูนย์คือการตัดสินใจเนี่ยอยู่กับคนไม่กี่คนไม่กี่กลุ่มนะอำนาจที่จะไปดำเนินการของแต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยแต่ละกองเนี่ยก็จะบอกว่าติดขัดเรื่องกฎหมายติดขัดเรื่องบุคลากรติดขัดเรื่องงบประมาณอำนาจหน้าที่ไม่มีอันนี้คือรวมศูนย์แต่แตกเป็นเสี่ยงคือแต่ละหน่วยต่างหน่วยก็ต่างทำไม่บูรณาการกันเนี่ยคือปัญหาพื้นฐานระบบราชการไทยและนำมาสู่เรื่องของ PM 2.5 เนี่ยที่ไม่สามารถจะแก้ได้อย่างจริงจังนะและในขณะเดียวกันการใช้อำนาจที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะก็ไม่สามารถจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับแม้ทั้งกรุงเทพมหานครเนี่ยที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับและเป็นท้องถิ่นรูปแบบพิเศษมีงบประมาณเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อาจจะมากกว่ากระทรวงบางกระทรวงด้วยนะมีบุคลากรไม่ต่างๆแต่ท้ายที่สุดทำอะไรมากไม่ได้
ครับ
เพราะสถานะทางกฎหมายกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไม่ต่างจากท้องถิ่นเล็กๆที่จะทำอะไรต้องขอความเห็นชอบจากรัฐบาลกลางจากอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาอันหนึ่งในเรื่องของการใช้อำนาจที่ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ท้ายที่สุดท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถจะแก้ปัญหา
อืม
ให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเราไปดูในแง่ของความเหลื่อมล้ำนะเราจะเห็นเยอะแยะเลยครับปัญหาคนจนเมืองปัญหาคนชายขอบนะก็เกิดขึ้นจากความเหลื่อมล้ำเหล่านี้แล้วส่งผลมาสู่อะไรก็ส่งผลมาสู่ปัญหาเรื่องของสตรีทฟู้ดแผงลอยหาบเล่มากีดขวางทางสัญจรสาธารณะหรือว่าทางเท้าสาธารณะอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มาจากปัญหาพื้นฐานเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แก้ปัญหาพื้นฐานตรงนี้ก่อนเนี่ย PM 2.5 ก็ดีนะครับภัยพิบัติน้ำท่วมอะไรต่างๆก็ดีมันก็จะวนกลับมาสู่ที่เก่าในทุกๆปีแบบนี้
ครับครับเอาคุณอุรุชัยว่าไงเพราะว่าไงต้องคอยสแกนอยู่แล้ว
ครับ
นโยบายของแต่ละพรรคนะฮะถ้าเกิดว่าเราเจาะกรุงเทพนะแล้วก็ฟังเสียงของประชาชนเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ทนแล้วฮะ
ครับ
เราได้ไปดูนโยบายของแต่ละพรรคเอาเฉพาะกรุงเทพแล้วกันฮะเห็นบ้างไหมฮะว่าเขาจะแก้ตามแนวทางที่ว่าชาวบ้านเขาอยากได้ครับ
จริงๆก็เห็นนะครับแต่ว่า อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่าตอนนี้เวลาเขาออกแบบนโยบายเป็นร่มใหญ่และเป็นนโยบายภาพรวมที่ใช้ทั้งประเทศอย่างเรื่องฝุ่นเนี่ยผมมองว่าถ้าจะแก้โดยลำพังต่างคนต่างทำ มันจะเหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้จริงๆเป็นที่ตัวผู้กำหนดนโยบายต้องทำร่มที่ว่านี้มีอะไรบ้างฟังจากที่คุณผู้ชมแล้วก็ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับจะมีร่มเศรษฐกิจปากท้องนะครับร่มปัญหาอาชญากรรมภัยพิบัติแล้วก็การเดินทางด้านโลจิสติกต่างๆทั้งหมดนี้จะดูปัญหาในเชิงพื้นที่แล้วทำได้ครับแต่ว่ามันจะต้องถูกกำหนดโดยนโยบายซึ่งเป็นของพรรคการเมืองเป็นฝ่ายการเมืองเป็นตัวที่กำหนดนโยบายเหล่านี้มาทำนะครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่เราติดตามมาตลอดและเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกพูดถึงอย่างเช่นถ้าอยากแก้ปัญหารถติดเราจะจัดการเรื่องของผังเมืองยังไงนะครับเราจะทำให้ประชาชนโดยส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดเนี่ยเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางสาธารณะได้สะดวกมากกว่านี้ได้ยังไงอย่างที่ผมบอกไปบางคนยังต้องใช้รถโดยสารอย่างเช่นมอเตอร์ไซค์วินอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องนั่งเพื่อไปต่อรถกว่าจะถึงเรือกว่าจะถึงรถไฟฟ้าอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับสองคือระหว่างที่กำลังทำเหล่านี้เรามีนโยบายที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเราจัดระเบียบทางเท้าแล้วเราก็มีโซนให้เขาไปค้าขายขายได้ไม่ได้ขายดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะถกเถียงกันได้แต่ว่าระหว่างที่มันกำลังขับเคลื่อนนโยบายไปเนี่ยเรามักจะติดหล่มทางการเมือง จริงๆกฎหมายฝุ่นนี่เกือบจะเห็นฝั่งฝันแล้วนะ ตั้งแต่ในช่วง3ปีที่ผ่านมา
ครับ
สุดท้ายมันก็ยังไม่สุดนะครับมันมีกฎหมายบางฉบับที่เรารู้ว่าถ้าผ่านเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งประเทศแน่แต่มันไปไม่สุดแล้วดูเหมือนว่าฝ่ายการเมืองเองในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องเสียเวลาไปกับการแก้ปัญหาทางการเมืองหรือว่าการเล่นเกมทางการเมืองมากกว่าเรื่องนี้เวลาพูดออกมาฟังดูอาจจะเหมือนกับว่าไม่เห็นเกี่ยวกับนโยบายเลย แต่เพราะมีเรื่องแบบนี้ครับมันเลยทำให้การผลักดันนโยบายไปได้ไม่สุดในหลายๆด้านสิ่งที่คนกรุงเทพอยากได้ซึ่งเราสัมภาษณ์มาเนี่ยอันที่จริงมีหลายอย่างที่ไม่ได้ต่างจากคนในพื้นที่อื่นๆนะ ต้องการพื้นที่ทำกิน ปัญหาสุขภาวะอะไรพวกนี้คือมันทำได้ หลายคนบอกว่าถ้าการเมืองดีทุกอย่างดีหมดอันนี้ถูกต้องครับเผอิญว่าการเมืองที่ผ่านมาเสถียรภาพมันน้อยไปนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก็พอสมควรนะครับคุณฟังครับขอบคุณมากเลยนะฮะที่ติดตามรับฟังกันเลยนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook นักข่าวภาคสนาม แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับเดียวบูรี่วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.